สวัสดีครับทำอะไรครับ
เก็บใบหม่อน
หันหน้ามาให้คนดูหน่อยเก็บเลย อันนี้เป็นไหมไวนอนสองใช่ไหมครับเออก็เก็บใบอ่อนหน่อยนะทุกท่าน อันนี้เป็นหม่อนพันธุ์นครราชสีมาใช่ไหมครับ ข้อใบเขาจะห่างทุกท่านแต่ว่าข้อดีของเขาก็คือเขาจะไม่ค่อยเป็นโรคในส่วนของโรคใบโรครากเน่าเนาะ แล้วก็ทนแรงนะครับผม ทนแรงดีกว่าพันธุ์บุรีรัมย์นะครับเราขยายพันธุ์ไว้ได้ไม่เยอะทุกท่านที่จริงเราปลูกในสวนนี้มันจะประมาณเกือบสองร้อยต้นอยู่เนาะ แต่ว่ามันตายใช่ไหมครับมีตายบางส่วนแล้วก็เราเอาดินมาถมเพราะว่าเราจะทำการปลูกบ้านนะครับทุกท่านแถวนี้ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาต้นทุเรียนมาปลูกตรงคันแทนี้สักสามสี่ต้นนะครับท่านเผื่อว่าได้กินเนาะ นี่เราก็ปลูกมอนเพิ่มทุกท่านเห็นไหมครับ ปลูกต้นหม่อนเพิ่มนะวันนี้ปลูกได้ประมาณ ประมาณห้าสิบกว่าขุมเนาะ ใส่ขุมละสี่ท่อนนะครับทุกท่าน ก็เก็บไปเรื่อยๆกลับบ้านแล้วก็จะให้อาหารลูกแล้วก็